โอ๊ยพี่ดูสิคู่นั้นน่ะน่ารักเนาะโรแมนติกจังเลย
ไหน พี่ก็ว่าน่าเห็นใจพวกเขาเหมือนกันนะดูสิอากาศร้อนขนาดเนี้ย แต่อีกหน่อยเดี๋ยวเขาก็คงเก็บเงินแล้วก็ซื้อรถได้เองแหละ จำได้ไหมเมื่อก่อนเนี่ยเราสองคนหนักกว่านี้เองนะแม้แต่มอไซค์สักคันเดียวยังไม่มีเลยเวลามาทำงานเนี่ยต้องนั่งรถเมล์ทุกวันจำได้ไหม
ตลกเลยเนี่ย ไปได้แล้วไปแล้วก็ตอนเย็นมารับให้ตรงเวลาด้วยนะ
พูดผิดตรงไหนเนี่ย ไม่มีอารมณ์ขันเอาซะเลย หงุดหงิดอะไรแต่เช้า
อ่า ฉันว่าเมียแกที่นิสัยแบบนั้นอ่ะถือว่าดีมากนะโอเคมากแล้วรู้เปล่านี่ถ้าสลับกันเป็นเมียฉันแล้วฉันทำอย่างนั้นนะแกได้โดนบ่นตั้งแต่เช้าแน่นอน7 วัน 24 ชั่วโมงอ่ะ you know
เวอร์นะอะไรจะขนาดนั้นวะ
เฮ้ยจริงนะเว้ย ฉันจะบอกอะไรให้แกได้เข้าใจนะเว้ยคือที่เมียแกเรียกให้แกดูอ่ะ ไม่ใช่ให้แกดูว่าสองคนนั้นอ่ะไม่มีตังค์ซื้อรถ แต่ให้แกดูถึงความโรแมนติกของสองคนนั้นที่ใส่หมวกให้กัน ซ้อนท้ายกัน แกหัดมองจากมุมมองของผู้หญิงบ้างสิวะ เฮ้ย มีผู้หญิงคนไหนบ้างฮะที่ไม่ชอบความโรแมนติกอะฮะ มีผู้หญิงคนไหนบ้างที่ไม่ชอบความเอาใจใส่อะฮะ บอกแกไปก็เท่านั้นอะผู้ชายทื่อๆแบบแก
แกจะบอกว่าแกเข้าใจทุกอย่างว่างั้น
แน่นอนครับ ฉันน่ะถูกเมียฉันอบรมสั่งสอนมาอย่างดีจนตอนเนี้ยฉันโปรเรื่องผู้หญิงแล้ว เรียนรู้บ้างไง
อย่างแกเนี่ยเขาเรียกว่าเสียระบบการปกครองเว้ยเผด็จการเข้าใจไหมไปไปไปขี้เกียจฟัง ใครเขาจะไปทำตามอย่างที่แกว่ากันวะ มันตรงโรแมนติกบ้าบออะไร
เฮ้ย อะไรของพี่เนี่ยพี่กินยาผิดหรือเปล่าฮะอยู่ๆจะมาเซอร์ไพรส์ซื้อกระเป๋าให้เนี่ยนะ แปลกๆนะเนี่ย
ปาล์มพูดแบบนี้พี่ไม่โอเคนะ มีผู้หญิงที่ไหนอะไม่ชอบความโรแมนติก มีผู้หญิงที่ไหนไม่ชอบความใส่ใจมีผู้หญิงที่ไหน
พี่ซื้อมาเท่าไหร่
โธ่ปาล์มพี่จะซื้อของให้ปาล์มทั้งทีเนี่ยก็ต้องซื้อของที่มันดีสิของแท้แน่นอนรับรองนะปาล์มหิ้วไปที่ไหนอ่ะไม่ต้องอายใครเลยไม่มีใครมาว่าเป็นของปลอมหรอก
พี่เอาไปคืนเถอะหนูไม่ชอบอ่ะ มันทรงไม่สวย
แต่นี่รุ่นใหม่รุ่น limited เลยนะ
ก็หนูไม่ชอบมันใส่ของได้น้อยอ่ะ
ใส่ได้น้อยที่ไหนกันมันก็เหมือนใบเก่าของปาล์มนี่แหละ
อะไรอ่ะเอามาให้ดูหน่อยเอามา
ไม่มี งั้นเอางี้นะ เดี๋ยวสิ้นปีเดี๋ยวรอโบนัสพี่ออกเนี่ย พี่จะซื้อของที่
แต่ปีใหม่เพิ่งผ่านไปเอง
จริงด้วย
แต่ไม่เป็นไรหรอก ถึงทรงมันจะ ดูธรรมดาไปหน่อย แต่สีก็สวยดี ไม่ต้องไปคืนเขาละ หนูชอบใบนี้แหละ